สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ
นี่นะฮะ เขาเรียกโหมดอีเวนต์
อีเวนต์นะคะ เราพูดให้จบก่อน เดี๋ยวเพลงขึ้นนะคะ
โอ้โหตัวเนี้ยนะมิน่ามันถึงขายดีเนาะใช่แหมเขาก็มีแฟนคลับของเขาเนาะ
มันเป็นแบรนด์ คือแต่ละอันน่ะมันจะมีจุดดีของแต่ละอัน
อือหือ
แต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดดีของแต่ละยี่ห้อ
โอ้แต่อันเนี้ย อันนี้เสียงมันทั้งหนักทั้งใสเลยนะ
ใช่
ชัด โอ้เสียงดี มิน่านะถึงขายดี
ในราคาแค่เนี้ย
อันนี้เสียบกีตาร์ได้ไหมฮะมันมีระบบอะไรมั่งอ่ะ
ได้ค่ะเนี่ยก็มีกีตาร์เนี่ยกีตาร์
นี่นะ
ไมค์หนึ่งไมค์สอง
นี่มีช่องกีตาร์เลยนะเนี่ยเขาเขียนว่ากีตาร์เลยนะ
ใช่ช่องกีตาร์เลยเนี่ย แล้วก็เป็น line out
เป็นคีย์บอร์ดก็ได้เบสก็ได้เนาะแต่เขาเขียนไว้ว่าเป็นกีตาร์แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ เป็นอะไรได้หมดที่เป็นดนตรีอะค่ะพี่พินเพลินได้หมด
แต่จริงๆไอช่องไมค์นี้ก็เป็นคีย์บอร์ดได้
ได้ค่ะ
เบสได้
ได้ค่ะใคร
นิยมตลอดกาลนะฮะมาเลย ว่าแต่จะมีของไหมเนี่ย
มีค่ะ
ยังมีอยู่นะ
มีค่ะ
กลัวกลัว
รุ่นนี้ขาดไม่ได้ค่ะ
<laughs> ลองตัวไหนไปตัวนั้นขายดีแต่ว่ามันจะหมด
หมด พี่ดูสตอมตู้ไม้ไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
เออใช่ เออสตอมอ่ะสตอมไอตัวนั้นอ่ะ
เข้าไม่ได้เลยต้นทุนมันขึ้น2,000ต่อตัว
ใช่ไหมก็เลยแบบ
หนักมาก
เป็นห่วงทางร้านเหมือนกันนะ เสียงมันชัดเนาะ ชัดชัด เน็กเน็ก เน็กเน็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวนั้นมาเลย เสียงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงป๊อกออก
จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกเต็มไปหมดเลย ดีเจนะฮะ โอ้โหตัวเนี้ยนะไม่น่ามันถึงขายดีเนาะ
ดีมาก
ขายดีแล้วไม่
ตัวนี้ 4990 นะคะ
ตอนนี้ 4990แล้ว
4990หนูบอกราคาทีละตัวเลย 4990 นะคะ
นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมันเท่าไหร่45แต่ว่ามัน 2 ปีแล้วเนาะที่เราลองกันมา
45 ขึ้นมา 900อะพี่
ใช่ไหม มันก็ขึ้นได้มั่งเนาะ2 ปีแล้วเนาะ
มันขึ้นมา900แต่หนูว่าแบกอีกเยอะเลยนะแต่คือหนูพยุงราคา
ให้ครึ่งหนึ่ง ไม่
หนูละ
ยังมี
มีไมค์เหมือนเดิม
ไม้ลอย2ตัว
เก็บเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
ไม้ลอยดีๆ 2ตัว
โรลเลอร์ทดสอบ
เดี๋ยว ลองไม้ลอยด้วยนะ
ทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3นะคะ เสียงจะทุ้มๆนะคะทุ้มๆนุ่มๆนะคะ เสียงเนี่ยจะอยู่ในบริเวณนะคะจะแบบเป็นลูกๆไม่ได้ฟุ้งกระจายนะคะ ทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะเช็ค1 2 3 4ทดสอบนะคะ
อันนี้เป็นระบบคาราโอเกะเนาะ
ใช่
มีระบบตัดเสียงด้วยนะ
มี
เดี๋ยว
เดี๋ยวกันนะระบบตัดเสียง
ต้องใส่แว่น อันนี้มีแบตในตัวนะ
ไม่มีแว่นนี่ไม่ได้เลยนะคะ
เนี่ยปุ่มแผง เดี๋ยวจะทดสอบระบบตัดเสียงให้ดูนะ
ตัวนี้เหรออ้อ ไม่ตัดเสียงตัวนี้ค่ะหมดนี้
มีตัดเสียงนะฮะเดี๋ยวลองให้ดู
สวัสดีค่ะเช็ค1 2 3 4ทดสอบ
นี่นะฮะ เขาเรียกโหมดอีเวนต์
อีเวนต์นะคะเราพูดให้จบก่อนเดี๋ยวเพลงขึ้นนะคะ
มีฟังเสียงเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดูอีกทีว่าข้างหลังมีอะไรมั่งนี่
ไอ้อย่าดูลากเลยนะคะ
แต่แน่นอยู่น้ำหนักดีเนาะ
แน่นเดี๋ยวพี่ดูเห็นไหมมันต้องตันๆอย่างนี้แหละจริงๆ
โอ้ โห ใช่ เนี่ย เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยป่ะ
ที่สุด
ในร้าน
เมื่อก่อนเนี่ยคือตัว 2,990
เออ299 อ่ะฮะ
แล้วก็ ตอนนี้พอไอ้ตัวนี้มันออกมาทีหลังเนี่ยตัวนี้มันก็มาตี
อ่า
2,990 เหมือนกันคือ
เละเลยใช่ไหม
ด้วยความว่าลูกค้าบอกว่าเพิ่มขึ้นอีก1,000 กว่าบาทแต่เสียงมันเบสมันหนักขึ้นเยอะอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ เนาะ
ตัวนี้มันก็เลยแย่งส่วนของตลาดไปเยอะมาก
อืม
ก็เลย
ดอกมันเป็นอะไรนะดอกขาวๆดอกเป็น
มันเป็นดอก 12 นิ้วแต่ไว้แม่เหล็กมันเป็น15
อ่าฮะ
นิ้ว
อ๋อไว้ใช่ไหม
มันสร้างไว้ทั้งเมื่อไหร่เนี่ยที่เราใส่ไว้ขนาดเนี้ยใช่ไหมคะ ใหญ่อย่างเงี้ย เบสจะมาได้แบตก็ต้องใหญ่ไม่ใช่แบตเล็ก
อืม
นะคะแบตก็เป็น12 โวลต์ 7 แอมป์อย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ได้นานไหมฮะจะได้บอก
5-6 ชั่วโมงค่ะเปิด
ประมาณเนาะ
กลางๆขึ้นไปอย่างเงี้ย
อยู่
อย่างเงี้ย
ก็คือว่า
แต่ไม่ใช่ว่าเปิดอย่างนี้ แล้วมาบอกลูกค้า10
อ่า
ชั่วโมง หนูจะไม่พูดอย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้นะ
หนูจะไม่พูดอย่างนั้น
ประมาณ 4 ชั่วโมงขึ้นแล้วกันอ่ะ เนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
4 ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงแล้วแต่
ใช่ค่ะ เปิดกลางๆเนี่ยเปิดขนาดนี้ขึ้นไปนะคะ
ดังไม่ดังเนาะ ชาร์จนานไหมฮะเนี่ย
4-5 ชั่วโมงค่ะ 4 ชั่วโมงใช่
ก็เหมือนกัน ใช้เท่าไหร่ก็ชาร์จเท่านั้น
ประมาณนั้นจะชาร์จอาจจะน้อยกว่าใช้
อ่า นิดหน่อย
นิดหน่อย
ประมาณสัก ถ้าเกิดใช้
ชั่วโมงถึงชั่วโมงอะประมาณนั้นอะ
4 ชั่วโมงมันก็ชาร์จประมาณ2 ชั่วโมงถึง3
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่กับเราเปิดด้วยหลักการที่ใช้ว่าเราเปิดดังมากน้อยขนาดไหน
เนาะ
บางคนก็บอกอยู่นานมากเลยแต่เขาเปิดเบาไงคะ
ฮะ ฮะอันนี้เสียบกีตาร์ได้ไหมฮะมันมีระบบอะไรมั่งอ่ะ
ได้ค่ะเนี่ยก็มีกีตาร์เนี่ยกีตาร์
นี่นะ
ไมค์หนึ่งไมค์สอง
นี่มีช่องกีตาร์เลยนะเนี่ยเขาเขียนว่ากีตาร์เลยนะ
ใช่ช่องกีตาร์เลยเนี่ย แล้วก็เป็น line out
เป็นคีย์บอร์ดก็ได้เบสก็ได้เนาะแต่เขาเขียนไว้ว่าเป็นกีตาร์แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ เป็นอะไรได้หมดที่เป็นดนตรีอะค่ะพี่พิณเพลินได้หมด
แต่จริงจริงๆไอช่องไมค์นี้ก็เป็นคีย์บอร์ดได้
ได้ค่ะ
เบสได้
ได้ค่ะ
อืม
ใครอยากเอาดนตรีที่มันปรับ echo ได้ก็มาเสียบเสียบเสียบตรงนี้แหละ
อ๋อเสียบไมค์อ๋อ แล้วก็มีไมค์ลอยให้แล้วสองตัว
อ่ะ มีสองตัว
สองตัวโอเค
แล้วเสียบได้สองอันกีตาร์หนึ่งใช่
เสียบได้อีกสองอัน ก็แสดงว่าถ้าเกิดเป็นวงก็มีกีตาร์มีคีย์บอร์ดเบสได้อยู่
ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเอาต่อลำโพงออก
ออกได้อีกหมายถึงพ่วงไปอีกตัวหนึ่ง
ต้องเป็นลำโพงเหมือนการที่มีลำโพงอย่างเงี้ยที่มี power แล้วมาเอา
อ่า
line out เข้าสู่ line in
หมาย ถึงว่ามาต่อ JAJ ตัวนี้ได้ก็คือเอา
ได้ได้ line out เข้าสู่ line in AJ ใช่
in ตัวนี้ อ๋อ
นะคะ
พ่วงได้อ่ะโอเค
แต่เวลาเราต่อคอมนะหนูอยากให้ใช้แค่ช่องนี้
ฮะ ต่อคอม
ใช่ค่ะ
อ่าจากคอมมาเข้าตรงนี้
ใช่ค่ะ
จากทีวีมาก็ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ทีวีเนี่ยเขาใช้วิธีการยิงบลูทูธเป็นส่วนใหญ่
อ่า
ถ้าเกิดคนจูนไม่เป็นเนี่ยเขาสามารถไป
ฮะ
search ในพี่ Google น่ะ
อืม
ทีวีรุ่นนี้ยี่ห้อนี้จูนบลูทูธกับลำโพงยังไง เดี๋ยวจะมีพี่ยูทูบเบอร์มาออกอธิบายเลยนะคะ
อ๋อ โอเคนะฮะสบายสบาย
ใช่ค่ะ แล้วส่วนตัวเนี้ย
แสดงว่าต่อทีวีได้ตัวนี้
ได้ได้ค่ะสมาร์ททีวีได้เลย
อ่า
เบสไมค์ไอ้ยไม่ใช่ เบสเสียง
แต่เดี๋ยวนะถ้าเป็นทีวีอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริม
ไม่ถ้า
นิดหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ test หนึ่ง
เกิดยิงบลูทูธอะไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรเลย
อ๋อเหรอ
สอง
แต่ถ้าเกิดเป็นทีวีที่พี่บอกว่าพี่ไม่อยากยิงบลูทูธน่ะ
อือหือ
มันก็ต้องดูว่าช่อง line out ของทีวีคืออะไร
อืม
ยี่ห้อทีวีบางรุ่นช่อง line out เป็น optical
อือหือ
ทีวีบางรุ่น ช่อง line out เป็น
เป็นอย่างเงี้ยนะเป็น
แจ็คหูฟังใช่เป็นขาวแดงเป็นแจ็คอย่างเงี้ยมันมีหมดมันคือเนี้ยมันต้องดู
อย่างนี้ก็มี ขาวแดง
line out ของทีวี
ว่าเป็นยังไง
แล้วเราก็สามารถมาเชื่อมต่อได้ คือมันทำได้หมดสายมันมีหมดอะทุกอย่างอะค่ะ
ฮะ นี่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่
นี่นะฮะ เป็นไฟแบตนะฮะใช้หรือเสียบ
test หนึ่งสอง
ใส่แบต
ก็ได้นะฮะ
แล้วต่อแบตนอก
แบตเตอรี่ได้ด้วย
เมื่อไหร่ไฟหมดจะขึ้น low
อ่า
ใกล้หมดขึ้น low เสียบสายไฟจะขึ้นคำว่าชาร์จ
อืม
เต็มแล้วจะขึ้นคำว่า full นะคะ
อ่าฮะอันนี้ก็คือแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยหรือว่าแบตเตอรี่อะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปแบตเตอรี่นะฮะ ก็คืออันนี้เสียบถ้าเกิดเสียบชาร์จก็จะตัดเลยตัดไฟแบตอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ ใครนะคะ
อัตโนมัติไหมตัดไฟแบตอัตโนมัติเลยป่ะฮะ
หนูว่า หนูไม่มั่นใจอันนี้หนูพวกหนูไม่มั่นใจนะตรงนั้น
ไม่มั่นใจ อือหือ
หนูอยากให้ชาร์จสัก4 ชั่วโมงแล้วดึงออกดีกว่า
ดึงออกอ่า
นะคะเพื่อความชัวร์นะคะ แล้วก็พี่ลองฟังดีๆเบสที่หนูว่ามันหนักกว่าไอ้ว่า
<laughs> โอ้ยัง
แต่ไอ้ว่าเขาเรียกละเอียดนะ
ใช่แหมเขาก็มีแฟนคลับของเขาเนาะ
มันเป็นแบรนด์ คือแต่ละอันน่ะมันจะมีจุดดีของแต่ละอัน
อือหือ
แต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดดีของแต่ละยี่ห้อ
โอ้แต่อันเนี้ย อันนี้เสียงมันทั้งหนักทั้งใสเลยนะ
ใช่
ชัด โอ้เสียงดี มีหน้านะถึงขายดี
ในราคาแค่เนี้ย
4,900
ใช่ 4,990ในราคาแค่เนี้ย
นะ
แต่
มัน
ถ้าเกิดอันนี้โอนน่ะหนูส่งฟรีนะแต่เวลาเก็บเงินปลายทางทุกค้าถามว่าเอ้ยทำหนูจะบอกว่าเก็บเงินปลายทางเพิ่ม150 บาทคราวนี้หนูมาอธิบายพี่ฟังก่อนว่าทำไมเก็บเงินปลายทางถึงเพิ่มเพราะตามระบบเนี่ยตามระบบขนส่งอะค่ะมันจะถูกแยกเป็นแล้วว่านี่คือค่าส่ง
อ๋อ อือหือ อ่า
แล้วค่าเก็บเงินปลายทางค่าเก็บเงินปลายทางมันจะมีคำว่า
เออ
COD ออกมา
อืม อันนั้นขนส่งเข้าไป
ขนส่งได้หมดเลยหนูไม่ได้อะไรเลย
อ่า อ๋อไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูเพราะลูกค้าหลายคนงง
เออ ผมก็งง <laughs> คือสมมุติว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคำถาม ผมถามเหมือนลูกค้าเลยนะ
ค่ะ
สมมุติเก็บเงินปลายทางเนี่ยของราคา1,000
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าเก็บเงินปลายทาง
เพิ่ม 3%
ก็คือว่า ขนส่งก็จะไปเก็บ1,030 บาท
ใช่
1,030 บาทเนี่ย ลูกค้าจ่ายไม่ใช่จ่ายแค่30 บาทจ่ายแต่จ่ายพันกับ30 บาท
30 บาท
หน้างาน
หน้างาน
แล้วเดี๋ยวทางขนส่งเขาจะโอนมาให้เจ๊เอง 1,100
ใช่อีก7 วันอีก7 วันก็ถึงจะโอนตังมาให้หนู
1,100
1,000
แล้วก็30 เข้าไปเหรอหรือไง
ไม่ 30 บาทเนี่ยหนูต้องจ่ายตั้งแต่ตอนที่ส่งเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ อ่า อ๋อ
อย่างเงี้ยพี่เห็นไหม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยแต่เมื่อคุณคนนี้ เนี่ย
อ่า
300 บาทนี่คือค่าส่งนะคะ
อ่าอ่า
ค่าส่งแต่พอเก็บเงินปลายทางเห็นไหม COD เห็นไหมคะค่าส่ง300ค่าเก็บเงินปลายทางอีก 161.76 บาท
อ่า อ๋อ อ่าโอเค
นี่คือตรงนี้ที่หนูบอกว่า ค่า COD คือ COD คือการเก็บเงินปลายทาง
อ๋อ COD อันนี้คือค่าส่ง300
นี่คือค่าส่ง
สมมุติว่าตัวไหนที่เจ๊บอกว่าส่งฟรีก็คือ300นี้เจ๊ไม่คิด
ไม่คิด
ส่งให้ฟรีแต่ว่าขอค่าเก็บเงินปลายทาง 166 บาท
ส่งให้ฟรีเนี่ย ใช่ใช่เพราะหนูแบกไม่ไหวแล้ว
อ๋อโอเค
เพราะหนูแบกไม่ไหวแล้ว
แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าสมมติของราคา1,000
ใช่
ค่าส่ง300อันนี้เราสมมติค่าส่ง300
ค่าส่ง300 ค่ะ
แล้วมีเก็บเงินปลายทางอีก166
ใช่
ขนส่งจะมาเก็บเจ๊ 1,000เอ้ยมันจะเก็บเจ๊466 บาทเลย
ใช่461 บาท
อ่า
หนูต้องจ่ายณวันตั้งแต่ ส่งของเลยของที่ออกไปปุ๊บต้องจ่ายตังค์เลย
อ่าแต่ว่า จ่ายตังเลย
ใช่
แล้วแต่ว่า166เดี๋ยวเขาไปเก็บลูกค้าแต่ว่า300เราไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ของลูกค้าก็จะจ่ายแค่1,000กับ166 บาทประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
ส่วน300เรารับผิดชอบให้
ใช่
สมมุตินะอันนี้แต่จริงๆมันไม่ได้ราคาประมาณนี้
ใช่มันก็จะประมาณ3%มันคำนวณได้คือ3%นะคะคุณพี่อย่างพี่คนนี้เขาไม่ได้เก็บเงินเขาไม่มีเก็บเงิน
อ่า อ๋อ แต่ว่าลูกค้าก็อาจจะเชื่อใจว่าสบายใจว่าของมาถึงแล้วค่อยจ่ายตังค์
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้
คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามันหลอกกันเยอะข่าวออกดอกกันเยอะแต่ถ้าเกิดร้านค้าที่เขามีร้านอย่างเงี้ยพี่โกงไม่ได้
ใช่ใช่ อ่าฮะ อ่า อ่า
อย่างสมมติว่า หนูโกงเนี่ยพี่อะโดนก่อน <laughs> พี่มันรีวิว
แต่อย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติไม่อะไรนะไม่เก็บเงินปลายทางอ่ะสมมติโอนมาให้เจ๊ก็โอนมาแค่พันเดียว
ใช่
สมมติมันพันเดียวนะอันนี้มันไม่ใช่พันเดียวถูถ้าพันเดียวเนี่ยค่าส่ง300เจ๊ก็ไม่คิดค่าส่งเลย
อ่ะ ไม่คิด
ก็จ่ายแค่พันเดียว
ใช่
ไม่ต้องเสียอีกเลย
ไม่เสีย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าบอกโอ๊ยไม่สบายใจไม่กล้าโอนเก็บเงินปลายทางลูกค้าจะเสียต้อง1,000กับ116 บาท
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอออะไรอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เนี่ย คือ
บวกค่าเก็บเงินปลายทางไปอ๋อมันแยก
อันเนี้ ยค่าเก็บเงินปลายทางมัน161 บาท
มันแยกกัน
แต่หนูคิดไป150 บาทอันเนี้ยค่าส่งตัวนี้แหละตัวเนี้ย 300
โอ้ยอมออกให้ลูกค้าอีก11 บาท
ใช่ก็คือมันไม่ต้องเอาคือตรงนี้อะเอาแบบกลมๆง่ายๆเอาแบบกลมๆง่ายๆดีกว่านะคะ
อ่า <laughs> โอ้โหเนี่ย นะแต่ว่าถ้าติดต่อเจ๊โดยตรงอ่ะไม่โกงหรอก
ไม่โกงหนูไม่โกง
ถ้าโทรศัพท์มาคุยหรืออะไรเงี้ย
หนูไม่โกงโกงไม่ได้
ปัญหาคือเว็บปลอมนั่นแหละระวังเว็บปลอมอย่างเดียว
เออใช่
นะ
แต่ส่วนมากอะถ้าเกิดโทรมาจะได้ยินเสียงเจ้าเจ้าเสียงหนูเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเจ้าเจ้าหรือไม่ก็เนี่ยจ่าเบียร์นะคะจ่าเบียร์เนี่ยคนเนี้ยอ่าค่ะ
อ่าเสียงเนี่ยแน่นอน ใช่จ่าเบียร์นะ <laughs> พ่อบ้านใจกล้า
พ่อบ้านใจกล้าค่ะนะคะ
<laughs> นะดังฮะ <laughs> ก็คือจ่าเบียร์เนาะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าแน่นอนถ้าเกิดโทรมาคุยเนี่ยได้ยินเสียงกันชัดเจนแล้วก็จดกันแน่นอนแต่ถ้าเกิดไปเข้าใน
ใช่ ใช่
Facebook หรืออะไรเงี้ย
ไม่อย่าบางที
มันจะมีเว็บปลอมนะเดี๋ยวนี้
อะไร คือหนูอะ ราคาหนูจะชัดเจนแต่ถ้าเกิดบอกว่าหนูบอกว่าตัวนี้4,990แล้วเป็นของหนูคนเดียวอะแล้วมาบอกมีคนก๊อปเหมือนกันไปขาย2,000พี่ห้ามโอนนะมันหลอกนะพี่
อือฮึ อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่เขาจะก๊อปบางทีก็ก๊อปเพจผมนี่แหละ
ใช่
ก๊อป YouTube ผมนี่แหละ
ใช่
เจนุชยังโดนเลยรถไฟฟ้า <laughs> คันละ2,000
ใช่ใช่ ใช่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ใช่
มันเป็น
จากคันละ8-9 พันเหลือคันละ2,000
ใช่ค่ะ
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
ซื้อ3 คัน5,000แถมอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะหมด
โอ้ ย
นะ
เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ไมค์กับพี่ค่ะรุ่นไม่ต้องใช้ไมค์นะคะ
<laughs> นะ ฮะ มีไมค์อยู่ในคอ
อ้าวชำระเงินค่า
อ่า
ค่ะ น้องออมลูกน้องออม
โอเครุ่นนี้นะฮะ
350 บาทใช่ไหมเจ๊
นะ
หรือ360 บาทดีไหม
เอาสองหกสิบ
ก็สนใจมาดูได้นะฮะโทรมาถามยังมีของนะมีของอีกเยอะ
ได้ค่ะ มีไอ้ตัวนี้หนูขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
มีแน่นอนโอ้โหนี่เป็น signature ของร้านแล้วตอนนี้แท่นไอ้299
ใช
299 นั้นไม่มีจริงๆนะ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เลยตอนนี้ไม่มีเลยจริงๆตอนนี้หนูว่าโหยหามากเลยสตอมอย่างเงี้ยหนูโหยหามากเลย
โอ้ โห สตอมใช่
เดี๋ยวจะเบียร์โอนเลยค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดู AJ กันนะฮะ
เนี่ยค่ะ